เว้ยผู้ที่ปีนผู้มีแต่ <laughs> รุ่น70 80เออนี่รุ่นนี้จังคักแข็งแรง
มาแล้วมา
อัง
หาเขาเจ้ากัน
ให้ผู้เดินก้อนก็เดินไปท่า
เอาแต่ยังกับนี่
ไป
นับคนมึงเด้อล่ะว่าจะคน
เริ่มขึ้นแล้ว
แอบทหารไม่ได้
ไปพูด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 นู่นพูด จะไปยังทางนั้นเห็นบ่ล่ะถ้าบ่ทาไปลาทางอื่นนะ
พูดเปล่าให้แน่นี่ ย่านผ้าตกลง
ต้องแต่มีกระสอบอย่างเนี้ยคือค้อนคักแท้
สัมภาระครับของใส่จำเป็น
เออ ต้องใช้จำเป็นอ้าวไป
เป็นน้ำเป็นพวกของเก็บของเกี่ยวเล็กน้อย
ไปบ้านนี้
ของใส่จำเป็น
เริ่มขึ้น
คนเก่งเดินหน้า
ไอ้ดอกทากยางสบายสบาย โซเฟอร์ก็ไปน้ำหมู
นี่คือเป่ารถจน
เออเขารถบ่ได้เด้
แต่ว่าเราอัด แต่ว่าเราอัดปนินงไว้
คือไปขับรถอย่างเดียวบ่ได้เด้
อย่าระดับนี้
ว่าจ้อยว่าเขาลงผมอัดปนินงไว้แล้วว่า อัดปนินง ไว้จะอยู่
โอ้มาเย็นดีแท้ โอ้เย็นสวยๆเลย
พอได้ค่ำขึ้นดีได้พอสมัย
มันต้องเศร้า
ไม่เท่าขึ้นแล้วใช่ได้
อันนี้ บางเราก็มาที่เดียวนะ
ทางขึ้นภูหินเหล็กไฟ โมงนี้ก็เป็น สถานที่ท่องเที่ยว
เจออย่างนี้
มันต่อกับไสเนี่ยฮอดบรรณถ้อยมันบ่นี่
แม่ครับแม่
พูดตัวนี้
ทิศทางตะวันออกจดหน้าถ้อยครับทิศเหนือจดหน้าเดิน
โอ้
หัวพุ่นเนี้ย
เดี๋ยวยางมันไม่หากันเบิ้นเนาะ
แน่
ยังได้ทหาร
ทหารนี่ยังจะไปรบ
ไปไหม
เดี๋ยว
คุณนางกรก็จับออกน้ำไม่เจอ
เนี่ย ได้ เดี๋ยวมาให้พอถือก็ได้ลูกมาเนาะ
ไหนดอก
พอยังใส่ก็เป็นแนวนี้
เป็นยังไง
มอยลา
เอ๊ะ
เริ่มมีเหงื่อกินแล้วบ่
โอ้ยบ่ได้สั้นไม่ซ้ำ
เรื่องร้อนต่อมันนี่ต่อ ถึงไปหอดร้านตู้ก็จำว่า จำเย็นหน้าว่าหน้าแล้ว
นี่ธรรมชาติ
เกี่ยว
ภูเขา
ตัวก่อนเลย มันว่าจะแยกบ้านนี่ เพราะว่า แล้วก็ตั้งที่สนามหลวงตาม เขาเกี่ยว
เป็นจังได มีหยังยาบ่อยู่นี่
มาจังเอาบ่ต้องมา
คือบ่เอาอันบัดลง
ตัดไว้ ตัดไว้ลงมาจังเอา ขวางทางไว้ โอ้ยยังกัน ไปขึ้นขึ้น
เอาบัดลงเอาบัดลง
ขึ้นขึ้นขึ้น
ตัดทิ่มไว้นะ เอาจักหน่อยเด้ออย่าไปตัดเบิด เจ้าแม่นเอาไว้ เอาต้นละงาอะไรหยังไว้นี่น้อยๆ ยาหลายแห้งอยู่นี่ บ่เอาหลายดอกเอานิดๆหน่อยๆมาต้ม
ว่าทำมา ต้องมารวมที่แบบ
ไม่ไหวหรอก เก็บสียังมัน เมื่อยปานนี้
ให้เวลาย่างขึ้นมา4 นาทีละ
4 นาทีกันย่างทางเดียวสิได้อยู่บ่500 เมตรอาจารย์
น่าจะได้อยู่
แล้วก็ต้นเป็นต้นตาล นี่เราก็พก มาดู ตกลงมาจะเรื่องเรา ตกลงมากายไปทุกคน กายย่อยไปทุกคน
นักย่างกายเลย
บ่เอาดอกวะ อันนี้ละพี่นางสิมาเอา
นี่ก็สร้าง
นี่ก็สร้างศาลเบิดหลายแห่ง นี่ก็แม่นนี่
เสือดิ
นี่ เอาให้เขาเจ้าตัดไปเฮ็ดยาก็
ห้อยตัด
เดี๋ยวเขาไปลงยา เป็นงาที่นี่ มานี่คงไว้
ต้นมันกกอีหยังเขาจะขึ้นมาถากเอาเปลือกมันมาขาดบ่
ก็กันต้องงาดกันเนาะ
โอ้
เนี่ยเขาจะเกี่ยวมา
ตัวนี้ก็เป็นยาอยู่จากนี่
ผมเนี่ย
โอ้สร้างขึ้น
สมุนไพรเขาเจ้า เบิ่งมันจะ
มันจะมันไฟเลย แต่ของใหม่คนเรียนรู้เพื่อของใหม่เนี่ยเฮ็ดยามันไฟได้ เรียนรู้เรื่องต้นไม้เลยต้น
ถึงแล้วเด้อถึงบ้านบอนแล้วเด้อ ถึงบ้านบอนแล้วเด้อ แดงแดงก่อนก็บ่ได้กิน ตายใจ
แล้วนี่ก็เริ่มสั้นขึ้นเรื่อยบาดนี้ นี่สิเริ่มสั้นขึ้นเรื่อย ยังหายใจก็เริ่ม ดังขึ้น
ก็จะตัดตัดลงมาเป็น สั้นทั้งหวาน ช่วงปัจจุบัน
ทางโจโคทางนั้น
มันมีผู้มาเฮ็ดบันไดเลยเนาะคนเห็น
ไปก่อนหามตอด
น้ำที่แพ็คนึงอยู่ได้หัน
เริ่มสั้น เริ่มสั้นเริ่มสั้น
พวกกันก็เห็นแน่
ไปไว้แต่ครับไปยังไงก็จะหนักแต่หยาบก็หยาบย้ายอันได้เนี่ยเถอะ กูอยู่ข้างหลังมีความปลอดภัยทำไม
สั้นเริ่มสั้น
กูอยู่ข้างหลังกูอยู่ไหวปลอดภัยทำไมวะ เขาจะถือหนีเลย
ถ้าหนักว่างเนี่ยก็ซื้อซอย กระสอบซื้อซอยก็ได้ใช่ไหม
อะไรอยู่บ้าน
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเลย